สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ ว่างจากการ ทำงานก็ มาเข้าสวนนะครับ มาดูรถแบ็คโฮ นะครับ จ้างรถแบ็คโฮให้ขุดทางนะครับให้ขุดทาง นะครับขึ้นสวนนะครับ ก็ ที่แรกนึกว่าขึ้นไม่ได้นะครับ พอขุดแล้วก็ รู้สึกว่าจะผ่านนะครับผ่าน ดูเส้นทางนะครับนี่ขุดเมื่อคืนนะครับขุดเมื่อคืน ทำงานกลางคืนเลย นะครับ นะก็ ในทางขึ้นนะครับ ทางขึ้น แบ็คโฮกำลังขุดอยู่ครับตอนนี้ นะครับก็จ้างแบ็คโฮนะครับ ขุด ถนนขึ้นบนสวนนะครับ เพราะว่าผมก็อายุเยอะ นะครับอายุเยอะ นะแก่ๆก็เดินขึ้นควนไม่ไหวก็ ซื้อโฟวินคันนะครับโฟวิน ก็เป็นของฟอร์ดตัวเก่านะครับ เป็นของฟอร์ดตัวเก่ากะว่าจะ เอามาลุยสวน โน่นรถโฟวินจอดอยู่ที่ถนนนะครับ จอดที่ถนนรอถนนเสร็จนะ แรงๆก็ได้ลอง เอารถขึ้นมาข้างบนนะครับ เอาขึ้นมาข้างบน กะว่า จะ ระยะทางน่าจะสัก200 เมตรนะครับนะ200 เมตร นะครับ เนี่ยวันนี้ฝนตกด้วยนะครับ นี่แบคโฮนะครับตัวเล็ก กำลังขุดเกือบจะถึง เป้าหมายแล้วนะครับ นะคิดว่าจะ ขุดสระไว้สักลูกใหญ่ๆด้วยข้างบนนะครับ ทำเป็นบ้านชมวิวกลางสวนเลย ก็ไม่แพงนะครับ ก็ค่า จ้างก็คิดเป็นเม็ดนะครับ เม็ดละ60 บาทนะครับถูกมากนะครับถูกมาก นะคุ้มค่าเลย ถ้าขุดกับคนนี่หมดสิทธิ์นะครับดูนะครับดู ทางนะครับ นั่น นะครับในทางขึ้นนะครับ ครับก็ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ